สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่เราได้เลิกเทคอนกรีตนะครับ ที่บันไดนี้สักทีนะ จะได้อีกวันหนึ่งข้างหน้านะ พรุ่งนี้หน้า พรุ่งนี้มะรืนนะ น่าจะได้ เดินบนบันไดนี้ละนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวทวนนิดนึงนะ ตัวบันไดนี้ นะครับ เฉพาะตัวข้างล่างนะครับ ก็คำนวณได้ประมาณหนึ่งคิว หนึ่งคิวบิกเมตรเนาะ แต่แล้วตรงนี้ประมาณจุดสี่ ก็ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หรือ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ คิว หรือ หรือว่าตีซะว่า หนึ่งจุดห้า คิว นะครับ ตรงนี้ ทีนี้ ในขั้นตอนของการเทปูนนี่นะครับ สิ่งสำคัญเลยนะ ตรงนี้มันเป็นจุดที่มีเหล็กเยอะนะ แล้วก็มีซอกมีมุมนะครับ ดังนั้นเนี่ย จะขาดไม่ได้เลยก็ตัวเนี่ย vibrator นะ เขาเรียก วาย จี นะ ความจริงมาจากคำว่า vibrator นะ อย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย อันนี้แจ็ค ช่างแจ็คกำลังจี้อยู่นะครับ มันจะทำให้ตัว คอนกรีตนะ ที่ประกอบด้วย อิฐ เอ้ย ไม่ใช่อิฐ หิน หิน ทรายปูนเนี่ย เข้าไปในซอกเล็กๆได้นะครับ จะเห็นว่าพอเขาจี้ปุ๊บ มันยุบลงเลย จี้ปุ๊บ มันยุบลงเลย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าไม่จี้เนี่ย มันก็จะเป็นแบบเนื้อข้างบนเห็นไหมครับ มันเหมือนไม่ลงอ่ะ อันนี้มีความสำคัญมากเห็นไหมพอจี้ปุ๊บมันลงมาเยอะเลย นะ มันลงไปช่องว่างระหว่างที่ เอ่อ เหล็กกับปูนข้างล่างอ่ะ นะครับ เหล็กกับปูนมันชนกันอะไรเงี้ย มันก็ทำให้มันลงไม่สนิทนะ ถ้าไม่ทำแบบเนี้ย ถ้าไม่ทำแบบเนี้ยนะครับ ก็จะทำให้ เอ่อ คุณภาพของคอนกรีตที่หล่อมาเนี่ยไม่ดีนะครับ อ่า ส่วนอันนั้นก็เป็น เอ่อ พร้อมๆกันนะ ก็จะเป็นส่วนที่เคยเล่าให้ฟังว่า เอ่อ จากการดีไซน์รีวิวแล้วทางเดินเนี่ยมันแคบไป นะ ก็ขยายออกมาอีกนะ เป็น หนึ่งจุดสองห้า เมตรนะ เคลียร์ในหมายความว่าในผนัง นะ ถ้าด้านนอกก็ หนึ่งจุดสามห้า เมตรนะ ก็จะกว้างออกมาอีกประมาณ เอ่อ หนึ่งส่วนสี่ เมตรนะ ก็คือ ยี่สิบห้า เซน ก็ประมาณ หนึ่ง ไม้บรรทัดนะ ก็ทำให้ตรงเนี้ยมันกว้างยิ่งขึ้นนะ ยิ่งตรงนี้ก็ต้อง เอ่อ มีความลึกนะ ตรงเนี้ย คานที่เพิ่มมาเนี่ยมีความลึก ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ก็จะต้องใช้ vibrator จี้นะ ซึ่งเมื่อกี้จี้ไปละ นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตรงนี้ก็เป็นลักษณะเดียวกัน นะครับ เป็นลักษณะเดียวกัน คือเราขยายเพิ่ม เอ่อจากการทำ design review แล้วเนี่ยความกว้างนะปัจจุบันเนี่ยจากนี่มาถึงนี่เนี่ยก็ประมาณเมตรกับอีกประมาณห้าเซนซึ่ง มันจะแคบไปมันแคบไปเลย ก็เลยทำการทบทวนการออกแบบนะครับก็คือทำ design review แล้วว่ามันควรจะออกมาถึงนี่นะ ก็ขยับออกมาอีกประมาณยี่สิบห้าเซน นะครับยี่สิบห้าเซนก็ทำให้ตรงนี้กว้างหนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซน นะครับแต่ว่าถ้าวัดข้างนอกอาจจะเป็นเมตรสามสิบห้านะครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้การ traffic ตรงนี้มันสะดวกสบายขึ้นนะครับและนอกจากนั้น ตรงนี้เนี่ยเราจะเพิ่มลิฟต์นะครับเราจะเพิ่มลิฟต์ นะเป็นการต่อเติมนะครับ เพิ่มจากแบบนะเป็นลิฟต์ดังนั้นเนี่ยไอ้ตรงนั้นก็จะ เสียบเหล็กไว้นะเป็นเหล็กสิบสองมิลเลย นะเพื่อเอ่อเมื่อหล่อเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเพลท เพลทโลหะ ไปติดเพื่อเป็นจุดยึดนะเป็นจุดยึดเชื่อมต่อระหว่าง คอนกรีต กับเหล็กนะเวลาเราจะเชื่อมต่อระหว่างคอนกรีตกับเหล็กเนี่ยเราจะต้องใส่เหล็กเข้าไปก่อน ให้เข้าไปในเนื้อนู่นเลยนะครับ เข้าไปในเนื้อปูนนู่นเลยนะ นะเจาะเข้าไปเลย แล้วก็เอาไอ้อีพ็อกซี่เนี่ยทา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 แล้วก็เสียบเข้าไป นะแล้วก็จะได้เนื้อปูนเนี่ยก็จะช่วยให้มันหลุดทำให้มันมีความแข็งแรงด้วยนะอันนี้เป็นการเชื่อมต่อระหว่างโครงสร้างที่เป็นเนื้อของวัสดุต่างชนิดกันนะก็จะเป็นแบบนั้นนะครับอย่างอันนี้ก็เหมือนกันนะครับปูนอันนู้น นะกับ บันไดที่เป็นปูนอันนี้ มันทำคนละทีนะก็ต้องมีการเสียบเหล็กไว้ตั้งแต่ตอนที่เราหล่อคานตรงนู้นนะครับอืมนั่นก็ วันนี้ก็จะมีประมาณ ประมาณเท่านี้ที่ทำนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมี ทำเพิ่มเติมนะข้างบน ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นขอบกันน้ำนะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยได้เข้าแบบไว้แล้ว นะทำให้เราก็จะใช้ปูนเนี่ยทั้งหมดนะ หนึ่งคิวเอ้ยไม่ใช่สี่คิว หนึ่งเที่ยว <coughs> นะครับสี่คิว อ่าอันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับอันนี้ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะอันนี้รวมกันก็ประมาณจุดห้านี่ก็เป็นประมาณสองคิวนะที่เหลือก็จะไปหล่อเอ่อเขาเรียกว่า บ่อพัก เดี๋ยวพาไปดูนะครับบ่อพักเนี่ยเราก็ทำเองเลยนะครับ นี่นะครับบ่อพักนะบ่อพักก็คืออยู่รอบ อยู่รอบอาคารเนี่ยแต่ว่าอยู่ใต้ดินแต่ทีนี้เราหล่อฐานมันก่อนนะฐานเนี่ยผมวัดดูแล้วเจ็ดสิบคูณเจ็ดสิบนะครับเดี๋ยวเราทำฐานขึ้นมาสักสิบเซนหลังจากนั้นเราไปฝัง ไปฝังเสร็จแล้วค่อยทำแบบนะตอนที่อยู่ใต้ดินนะถ้าทำที่นี่ไปและยกไปวางเนี่ยมันก็ลำบากและหนักด้วยนะครับวันนี้ก็จะใช้อันนี้อีกประมาณคิวกว่าๆนะครับ อ่า ซึ่งตรงนี้ก็มีความยากลำบากนิดนึงนะแต่พอดีเราก็มีเอ่อเขาเรียกว่าวัสดุขนถ่ายไม่ใช่วัสดุขนถ่ายอุปกรณ์ขนถ่ายที่เป็นรอกนะที่เราซื้อมาเป็นรอกไฟฟ้านะเอ่อก็ทำให้เอ่อ ทำงานไม่ค่อยลำบากเท่าไหร่นะไม่งั้นก็จะหนักนะ หนักและเหนื่อยมากนะครับอ่าอันนี้ก็เอ่อเว้นไว้สองเมตรนะ ตามเอ่อสเปคของลิฟท์ที่จะเอามาติดตั้งนะช่องลิฟต์อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงกลางนะครับก็คืออยู่ตรงนี้แหละนะครับซึ่งเดี๋ยวเราต้องเอ่อออกแบบโครงสร้างเหล็กที่จะเอาลิฟต์มาตั้งตรงนี้ให้ได้นะแต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็เตรียมจุดยึดไว้ก่อนนะเตรียมจุดยึดไว้ก่อน ทำให้มันมีความแข็งแรงครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเอ่องานที่สำคัญในวันนี้ งานที่สำคัญในวันนี้นะครับเอ่อตรงนี้ก็ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงละนะครับก็จะเทไปตาม เอ่อขั้นตอนนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการออกแบบตรงนี้เพิ่มเติมซึ่งผมเนี่ยออกแบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับให้มันดูโปร่งนะครับ เดี๋ยววันหลังจะเอ่อ เอามาให้ดูกันนะครับเพื่อจะได้เอ่อ วิจารณ์นะ <laughs> หรือแสดงความเห็นว่าเออออกแบบมาแบบนี้มันจะสวยไหมนะครับอ่างั้นเอ่อคลิปนี้ก็ คงจบเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเสร็จแล้วแกะแบบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกทีว่าแกะแบบแล้วเนี่ยเป็นยังไง นะครับโอเคงั้นคลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ